ก็หมดสภาพแล้ว เครื่องบินรบ F สามสิบห้า ได้ลงจอดกระแทกเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐในทะเลจีนใต้ มีบาดเจ็บ เจ็ด คน ในเนื้อหาข่าวบอกว่านักบินของเครื่องบินขับไล่ F สามสิบห้า ลำหนึ่งของสหรัฐดีดตัวได้ทันในขณะที่เครื่องบินของเขาได้ลงจอดกระแทกดาดฟ้าของเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส คาร์วินสัน ในทะเลจีนใต้ ซึ่งส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งกองเรือแปซิฟิกแห่งกองทัพเรือสหรัฐได้ระบุในถ้อยแถลงที่เผยแพร่ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา โดยถ้อยแถลงของกองเรือแปซิฟิกได้ระบุว่านักบินกำลังปฏิบัติการบินตามปกติ ตอนที่เกิดอุบัติเหตุ พวกเขาได้ดีดตัวออกมาอย่างปลอดภัย และได้รับความช่วยเหลือขึ้นมาโดยเฮลิคอปเตอร์ทหารลำหนึ่ง ส่วนส่วนคนอื่นๆอีก หก รายที่ได้รับบาดเจ็บนั้นเป็นบุคลากรบนดาดฟ้าของเรือบรรทุกเครื่องบิน โดยในนั้น สาม คนต้องอพยพพาตัวสู่สถานพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ และเวลานี้อาการก็ทรงตัวอยู่ในขณะที่ลูกเรือที่เหลืออีก สาม คนได้รับการรักษาบนเรือบรรทุกเครื่องบิน โดยสาเหตุของเหตุการณ์ที่ถ้อยแถลงของทางกองเรือแปซิฟิกแห่งกองทัพเรือสหรัฐเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุระหว่างการบินยังอยู่ในระหว่างการสืบสวนอยู่ โดยเหตุการณ์นี้ถือเป็นอุบัติเหตุครั้งแรกที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบิน F สามสิบห้า ซี ซึ่งเป็นเครื่องบินล่องหนเครื่องยนต์เดี่ยวเวอร์ชั่นของกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งได้ออกแบบมาเพื่อใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ส่วน F สามสิบห้า เอ เป็นเวอร์ชั่นของกองทัพอากาศ ได้ take off และลงจอดบนรันเวย์ทั่วไป และ F สามสิบห้า บี คือเวอร์ชั่นของนาวิกโยธิน เป็นเครื่องบินที่ใช้ระยะ take off ที่สั้นๆ และลงจอดในแนวดิ่งได้ ซึ่งสามารถปฏิบัติการบนกองเรือยกพลขึ้นบกจู่โจมของกองทัพเรือ นอกจากสหรัฐแล้ว บรรดาพันธมิตรและคู่หูของอเมริกาก็มีเวอร์ชั่นของเครื่องบินของ F สามสิบห้า ไว้ในครอบครองเช่นกัน ซึ่งในนั้นก็รวมไปถึงญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย อิตาลี นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์ และอิสราเอล ขณะเดียวกันก็ยังมีอีกหลายประเทศที่ได้สั่งซื้อเครื่องบินล้ำสมัยรุ่นนี้ไปแล้ว โดยเหตุการณ์ที่เกิดในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนั้นถือเป็นอุบัติเหตุครั้งที่สองที่เกิดขึ้นกับเครื่องบิน F สามสิบห้า ในทะเลจีนใต้ในปีนี้ และเมื่อวันที่ สี่ มกราคมนักบินเครื่องบิน F สามสิบห้า ของเกาหลีใต้ ก็ได้ทำการลงจอดฉุกเฉินแบบเอาท้องถลายไป ซึ่งเรียกว่า Belly Landing ที่ฐานทัพอากาศแห่งหนึ่ง หลังจากที่ฐานล้อนั้นได้ทำงานผิดปกติสืบเนื่องจากจากระบบไฟฟ้าขัดข้อง นอกจากนี้แล้วหลายปีที่ผ่านมา F สามสิบห้า ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อื่นๆ อีกอย่างน้อย หก เหตุการณ์ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเครื่องบิน F สามสิบห้า บี ของอังกฤษได้ดิ่งตกทะเล เมดิเตอร์เรเนียน ในขณะที่กำลัง take off ขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบิน เอช เอ็ม เอส Queen Elizabeth และก็เคราะห์ดีที่นักบินดีดตัวออกมาได้ทัน ส่วนในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ นักบินได้ดีดตัวออกมาอย่างปลอดภัย หลังที่เกิดเหตุเครื่องบิน F สามสิบห้า ลำหนึ่งของกองทัพอากาศสหรัฐได้ประสบอุบัติเหตุระหว่างลงจอดที่ฐานทัพอากาศ เอ็กซ์ลินในรัฐฟลอริดา โดยกองทัพอากาศได้อ้างต้นตอของอุบัติเหตุโยงปัจจัยต่างๆในนั้นรวมไปถึงตัวนักบินเองและระบบของเครื่องบิน โดยก่อนหน้านั้นเครื่องบิน F สามสิบห้า ลำหนึ่งของญี่ปุ่นก็ได้ประสบอุบัติเหตุดิ่งลงมหาสมุทรแปซิฟิกทางเหนือของญี่ปุ่นในเดือนเมษายนปี สองพันสิบเก้า ส่งผลให้นักบินเสียชีวิต ทางกองทัพญี่ปุ่นได้กล่าวโทษอุบัติเหตุในครั้งนั้นว่าเป็นเพราะว่าอาการหลงสภาพการบิน สถานการณ์ที่นักบินไม่สามารถรับรู้อย่างถูกต้องว่าตำแหน่งท่าทางการบิน และการเคลื่อนที่ในขณะนั้นมีความสัมพันธ์อย่างไรกับเส้นขอบฟ้า หรือศูนย์กลางของโลก โดยในเหตุการณ์ล่าสุดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่เรือบรรทุกเครื่องบินคาวินสันและกองเรืออารักขา ได้กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ในทะเลจีนใต้ ซึ่งเคียงข้างกองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตี ยู เอส เอส อับราฮัมลินคอล์นในการปฏิบัติการคู่ขนานที่เริ่มมาตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม ในขณะเดียวกันที่ทะเลจีนใต้ซึ่งมีอาณาบริเวณถึง หนึ่งจุดสาม ล้านตารางไมล์ หรือประมาณ สอง ล้านตารางกิโลเมตร มันเป็นจุดที่มีความเคลื่อนไหวทางนาวีแบบ ที ที ในช่วงเวลามา ด้วยที่ว่าจีนได้พยายามยกระดับคำกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่ทั้งหมด ด้วยการเสริมกำลังทหารและการสร้างสิ่งปลูกสร้างทางทหารบนเกาะเทียมตามแนวปะการังทั้งหลายแห่ง ท้ายสุดนี้กองทัพสหรัฐได้กล่าวอ้างถึงสิทธิในการเดินเรืออย่างเสรี ในสิ่งที่พวกเขาระบุว่าเป็นน่านน้ำสากลและการประจำการกองเรือบรรทุกเครื่องบิน เป็นหนึ่งในความพยายามแสดงออกถึงสิทธิดังกล่าว